สวัสดีครับผม Thewa ATV คลิปนี้ผมเอา Raptor หกหกศูนย์ ตัว R มาให้ชมกันนะครับ คันนี้เป็นสองสูบเรียงนะครับ มีของแต่งก็พอมีนะครับ มีพักเท้า มีปลายท่อไอเสียนะครับ ตัวนี้จะเป็นคล้ายๆรถสูตรนะครับ เอาไปแข่งก็ได้ ไปขี่เล่นก็ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวรถ ตัวรถนะครับ โดยรวมสวยแล้วก็สมบูรณ์นะครับ ทุกๆจุดเลย ด้านหน้านะครับ หม้อน้ำ หม้อน้ำยังกริบเลยครับ นี่นะครับ หม้อน้ำชุดสีสวยนะครับ เปลือกไม่มีหัก ไม่มีแตกนะครับ พักเท้าเป็นของแต่งนะฮะตัวนี้ เดิมๆ standard จะไม่มีนะครับ แล้วก็มีปลายท่อ ตัวล้อนะครับ คันนี้นะครับ ผมเสนอราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถพร้อมใช้เลยครับ สวิตช์เรียบร้อย เดี๋ยวพามาดูตั้งแต่คอนโซลด้านหน้าเลยครับผม อันนี้เป็นเดิมนะครับ เดิมช่วงล่างเดิมนะครับ โช้คเดิม ชุดสีก็สวยอยู่นะครับ โครงก็ยังสวย ไม่เคยอุบัติเหตุ ไม่เคยตีลังกา ไม่เคยคว่ำนะครับคันนี้ ไฟนะครับ ไฟหน้าจะแอบอยู่ด้านข้างซ้ายขวาแบบนี้นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยดีกว่าครับ สวิตช์ก็จะมีเป็นตัว off run มีสตาร์ท มีโช้ค แล้วก็มีปิดเปิดไฟนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมดเดินหน้าหกเกียร์ ถอยหลังหนึ่งเกียร์นะครับ ถอยหลังจะมีเข้าตรงนี้นะครับ กดตัวนี้ด้านขวานะครับ ตัวนี้นี่ครับ ตำแหน่งก็จะมีบอกเกียร์ว่าง บอกความร้อนนะครับ ถ้า heat นะครับ แล้วก็บอกเกียร์ถอย การเร่งจะเป็นแบบกดนะครับ มาตรฐาน ATV กดนิ่มๆนะครับ กุญแจนะครับ กุญแจเดิม กุญแจเดิมของเขานะครับ Yamaha มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ อันนี้สตาร์ทง่ายนะครับ เย็นหรือร้อนก็สตาร์ทง่ายครับ จะเป็นคาบูคู่นะครับตัวนี้ เป็นคาบูคู่เลย โช้คด้านหลังครับ เป็นแบบนอน เครื่องยนต์ไม่มีดังนะครับ ดูชุดหลังครับ จานเบรกนะฮะ เบรกหนา ท่อแท้นะครับ ยางก็ยังได้อยู่ครับยังขี่เล่นได้เยอะเลยฮะ จะเป็นทรงสปอร์ตเลยนะครับมาฟังเสียงตอนเบิ้ลกันครับ แน่นๆนะครับ สองสูบเรียง Raptor หกศูนย์นะครับใครสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยครับผมราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทไม่รวมจัดส่งนะครับ ตัวนี้อะไรก็เบิกนอกได้ตลอดนะครับ รถสวยๆไม่ค่อยมีมาบ่อยๆนะครับคันนี้สวยจริงๆครับ สองสูบเรียง โซ่สเตอร์เต็มนะครับ คือรถ โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานนะครับคันนี้ สนใจโทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม หก สอง หก สี่ ผม Thewa ATV ยินดีให้บริการครับผมสวัสดีครับ